สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวเกี่ยวกับฟิล์มกระจกราคาถูกมากได้มาจาก Shopee ซึ่งเป็นร้านที่ขายดีมากๆ ตัวนี้ราคาประมาณ 29 บาท ตัวนี้เนี่ย มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ซื้อ 3 ชิ้นเนี่ยมันจะลดเหลือ75 บาท ผมได้ซื้อมาติดไปแล้ว 1 ครั้ง ในครั้งก่อนเมื่อประมาณครึ่งปีกว่าๆประมาณครึ่งปีก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมใช้มาครึ่งปีกว่าละ อันนี้เป็นของเก่าที่ผมใช้ของร้านนี้ จะเห็นว่ามีรอยแตกฟิล์มเนี่ยจะค่อนข้างติดรอยนิ้วมือพอสมควร แต่ราคาถูกจะบอกว่าที่เห็นรอยอย่างเงี้ยคือหล่นบ่อยมากๆสำหรับ iPhone 11 ถือว่าคุ้มค่ากับชีวิตมันแล้วที่มีราคา 29 บาท ตัวนี้เนี่ยผมได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แต่ลืมถ่ายนะครับ ก็เลยมาไล่ขั้นตอนให้ดูอีกทีหนึ่งคุณสามารถ ไปดูใน YouTube วิธีติดตั้งฟิล์มกระจกได้เลยมีเยอะมากๆ ตอนนี้เนี่ยผมเป้าหมายก็คือจะมารีวิวให้ดูว่ามันทนขนาดไหนดีจริงไหม คุ้มค่าราคาถูกของมันหรือเปล่า ก็อันนี้ เป็นฟิล์มที่ถอดมาจากตัวนี้แล้ว ตัวนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ในแพ็กเกจของมันเนี่ยก็จะมีฟิล์ม1ตัว คือผมสั่งมาหลายตัว เพราะว่าแฟนทำหล่นบ่อยมาก นี่เป็นรอบที่ ในระยะปี 2 ปีที่ใช้มาเนี่ย ตัวนี้เนี่ยใช้มาเปลี่ยนมาประมาณ 3-4 อันแล้วนะครับ คือทำหล่นบ่อย แล้วก็เปลี่ยนฟิล์มกระจกไปจากของดีๆ ก็มาเปลี่ยนเป็นของถูกๆ เพราะว่า ผมลองแล้วระยะเวลามันไม่ต่างกันมากนะครับ ฟิล์มดีๆเนี่ยก็อยู่ 7-8 เดือนหล่นก็แตกเหมือนกัน ตัวนี้เนี่ย 29 บาทหล่นก็แตกเหมือนกัน ดังนั้นซื้อมาติดเองคุ้มกว่าเยอะเลย ลองหัดติดดูครับ ไม่ยากเลย ตัวนี้ในซองเนี่ยก็จะมีฟิล์มนะครับ แล้วก็มีสามารถดึงออกมาเพื่อให้กาว มันออกนะครับ แล้วเราก็จะติดมัน ตัวนี้เนี่ยจะเป็นน้ำยากาวในกรณีที่ สมมุติว่า เราติดไปแล้วเนี่ย แล้วเราไม่พอดี ต้องดึงกระจกเนี่ยมันออกมาบ่อยๆ มันทำให้เนื้อกาวมันหลุดง่าย เราก็จะใช้ตัวนี้เสริมเข้าไปนะครับ เพื่อให้ทำให้มันติด ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ไล่ฟองอากาศได้ดีขึ้น นะครับ ส่วนซองนี้เนี่ย ก็จะเป็นซองที่ มีเกี่ยวกับ พวกสติกเกอร์เอาฝุ่นออกนะครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้ นะครับ ก็จะมีสติกเกอร์แบบนี้นะครับ จริงๆจะมีอันใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี3อัน อันนี้ผมใช้ไปแล้ว นะครับ มันหลุดติดอยู่ตรงนี้อันหนึ่ง นะครับ ทีนี้เนี่ยสติกเกอร์เนี่ยก็เอาไว้ใช้หลังที่จากเราเช็ดกระจก ด้วย ผ้า ที่เขาแถมมาให้ นะครับ ก็จะมีผ้าแบบนี้แถมมาให้ในซองเป็นเปียกกับแห้งอย่างละอันนะครับ หลังจากที่เรา ใช้ไดร์เป่าผมเนี่ย ลอกกระจกออกมานะครับเป่าสักพักหนึ่งให้มันร้อนๆแล้วก็ใช้นิ้วแงะตามขอบ จะออกง่ายๆแต่ค่อยๆเลาะออกมานะครับเพราะฟิล์มกระจกที่แตกแล้วเนี่ยมันจะเลาะ ลำบากนิดหน่อยนะครับแต่ไม่ยากนะครับถ้าลอกบ่อยๆแล้วก็ ไม่ยากแล้วครับ หลังจากที่เราลอกแล้วเนี่ยมันก็จะมี เรียกว่า เป็นคราบกาวคราบฝุ่นที่อยู่ในกระจก อยู่บนกระจกของตัวโทรศัพท์นะครับแล้วก็ผ้าเปียกเนี่ยเช็ดให้มัน ละเอียดเช็ดคราบกาวเช็ดคราบฝุ่นต่างๆนะครับออก เสร็จแล้วเราก็ใช้แบบแห้ง นะครับ ซับแล้วก็เช็ดให้มันละเอียดทีหนึ่งเป็นการเช็ดเอาฝุ่นเช็ดเอาน้ำออกนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราค่อยใช้ตัวสติกเกอร์ที่เป็นตัวใหญ่ตัวนี้จะมีตัวใหญ่อันหนึ่งแต่พอดีผมทิ้งยับไปแล้วต้องขออภัยด้วยนะครับก็จะมีสติกเกอร์อันใหญ่ ดึงออกมานะครับเสร็จแล้วก็ไป tap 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 บนหน้าจอของตัว iPhone นะครับ เท่านั้นเองนะครับเพื่อเป็นการเก็บฝุ่นออกให้ละเอียด นะครับหลังจากเก็บฝุ่นออกให้ละเอียดแล้วเนี่ย หน้าจอก็จะใสปิ๊งนะครับ พอหน้าจอใสแล้วนะครับ คุณก็ดึงตัวนี้ออกมานะครับ แนะนำว่าหาผ้า มาวางก่อนที่จะติด นะครับเพื่อไม่ให้โทรศัพท์เนี่ยขยับไปมานะครับแล้วมันจะติดตั้งยาก นะครับ เมื่อเอาผ้ามาวางแล้วนะครับสมมติอันนี้เป็นผ้าเอาอันนี้มาวางนะครับสมมติ อันนี้วางโทรศัพท์วางลงไป คุณก็แกะอันนี้ออกนะครับแล้วก็ทาบจับดีๆ เทคนิคของผมเนี่ยผมจะดูที่รูโทรศัพท์เป็นหลักนะครับ แล้วก็ติดตั้งลงไป นะครับก็จะประมาณนี้ ขยับให้มันพอดีนะครับก่อนที่จะลงนะครับ พอติดลงไปแล้วเนี่ย มันจะเกาะ แค่ผิวกระจกก่อนนะครับให้คุณกรีดตรงกลางนะครับลากออกมานะครับลากแน่นๆเลยนะครับลากลงมา กระจกเนี่ยมันจะทำการ ดูดลงไปติด กับหน้าจอโดยอัตโนมัติแล้วมันก็จะไล่ออก นะครับจนติดทั้งหมดแต่ในที่นี้เนี่ยมันจะยังมี ฟองอากาศอยู่ข้างใน นะครับ ให้คุณหา อะไรก็ได้ที่เป็นแผ่นบางๆเช่นบัตรเครดิต นะครับหรือการ์ดต่างๆนะครับผมจะใช้เป็นบัตรเครดิตนะครับ รูดหรือใช้เล็บก็ได้นะครับ กดไล่ลมมันออกนะครับไล่ออกด้านข้างไล่ออกด้านข้างนะครับใกล้ตรงไหนดึงออกตรงนั้นนะครับ แล้วก็ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ คุณก็จะได้ ฟิล์มที่ติด กับกระจกอย่างแน่นหนานะครับ แต่ถ้า คุณพบว่ามันยังมีฟองอากาศที่เอาออกไม่ได้ มีฝุ่นชิ้นใหญ่ ที่ยังอยู่ข้างใต้คุณก็แค่แงะ ระหว่างที่กระจกมันยังไม่แนบ กับหน้าจอนานมากๆนะครับช่วงนี้ยังเราจะยังพอดึงได้เราก็ดึงออกมาแล้วก็ เอาสติกเกอร์ พวกนี้ นะครับแท็บลงไปบนกระจกหรือว่าแท็บ แต่ผมไม่แนะนำไปแท็บ กับตัว ฟิล์มด้านใต้มันที่มีกาวอยู่นะครับเพราะมันจะทำให้กาวทั้งสองฝั่งเนี่ยดูดแล้วดึงออกทีนี้จะเป็นปัญหา แล้วก็จะติดยากมากนะครับก็ต้องไปเอาน้ำยามาลง นะครับ แนะนำว่าแท็บบนจอของตัวโทรศัพท์เท่านั้นก็พอเพื่อดึงฝุ่นออก นะครับ คืองานตอนที่ก่อนจะติดกระจกสำคัญที่สุดนะครับคือดึงฝุ่นออกมาให้หมดนะครับคลีนให้ได้มากที่สุด แล้วก็แนะนำว่า ถ้ามีเป็น หลอดไฟแบบนี้ นะครับ ส่องลงไป นะครับ คุณจะเห็นฝุ่นที่อยู่บนหน้าจอ เห็น อะไรที่มันชัดเจนมากขึ้น นะครับ ทีนี้ก็จะง่ายสำหรับการที่คุณเอาเก็บฝุ่นออกนะครับ ส่วนตัวแล้ว ฟิล์มตัวนี้เนี่ยฟิล์มกระจกนะครับที่เป็นราคาถูกเนี่ย มันจะ ติดนิ้วค่อนข้างง่ายนะครับ เรียกว่าเท่าที่สัมผัสมาเนี่ยมันจะง่ายกว่าฟิล์มพวกที่ราคาแพงๆนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้แย่เอาผ้าซับเช็ดออกง่ายเหมือนกันเดี๋ยวผมไปเอาผ้ามาซับก่อนแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นผ้าที่ผมเอาไว้ลองเวลาทำก็จะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ ก็จะสังเกตว่ามันมี รอยนิ้วมือ นะครับ บนหน้าจอเห็นไหมครับ ผมก็จะเอาผ้าเช็ด จริงๆเอาผ้าอะไรก็ได้นะครับ เช็ดออก อันนี้เช็ดเบาๆนะฮะ ก็สังเกตว่ามันก็จะจางลงแล้วแต่นี่เช็ดเบามากนะครับเดี๋ยวผมจะลองเช็ดจริงๆจังๆเพิ่ม นะครับก็หยิบขึ้นมานะครับแล้วก็เช็ด ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับใสแล้ว ไม่มีรอยนิ้วมือคือมันเช็ดง่ายครับไม่ได้ยากอะไร นะครับนี่คือฟิล์มราคา29 บาทที่ผมติดมาแล้วครึ่งปีกว่าแล้วก็มาเปลี่ยนตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนเข้าไปใหม่ นะครับ ก็สังเกตว่ามันก็ดีไม่เลวร้ายอะไรนะครับ เน้นถ้าเป็นคนทำหล่นบ่อยนะครับ ก็ซื้อ Film ราคาถูกเปลี่ยนเอาง่ายที่สุดนะครับดีกว่าไปเสียตามห้างราคาหลายร้อยหลายพัน ผมมีโทรศัพท์ของผมเองที่เปลี่ยนสักครู่นะครับ ใช้อยู่นะครับ ก็คือ Mate 20X จะเห็นว่า มีรอยอยู่พอสมควร นะครับ เดี๋ยวผมลอง เช็ดแล้วก็ ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็เช็ดด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับ สังเกตว่า ใสนะครับแต่ก็มันจะเริ่มมีรอยๆมีฝุ่น มีรอยสังเกตว่า มันจะเริ่มมีรอยนะครับ แต่ก็ยังไม่แตกนะครับก็คือมีฝุ่นมีเกาะ นะครับแต่ไม่แตกนะครับผมก็จะใช้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะแตกแล้วค่อยเปลี่ยนหรือว่า มีรอยเยอะๆแล้วค่อยเปลี่ยนทีเดียว นะครับ ผมใช้มาแล้ว ปีหนึ่งนะครับไม่แตก นะครับก็ใช้งานได้ดีแต่ผมทำหล่นไม่บ่อยนะครับ นานๆจะหล่นสักทีซึ่งหล่นก็ไม่แรงมากนะครับก็ไม่แตกอะไร ดังนั้นเนี่ยคนที่ทำแตกก็ต้องหล่นแรงพอสมควร นะครับแล้วก็วันนี้ กับ Film ตัวนี้นะครับ ก็จะจบรีวิวเพียงเท่านี้ ก็สามารถไปหาซื้อได้ผมซื้อมาจาก Shopee Lazada ก็มี ราคาไม่แพง ลองติดตั้งดู อ๋อ Film ตัวนี้เนี่ยขอบมันจะโค้งลงด้วยนะครับเป็น 9D ขอบมันก็จะนุ่มๆ ไม่ตัดตรงลงไปนะครับมันก็จะไม่บาดนิ้วเวลาสัมผัสมันก็จะรู้สึกโอเคอยู่ นะครับ โอเคครับขอจบรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันแล้วก็ ครั้งต่อไปจะรีวิวอะไรเนี่ยก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจแล้วก็มารีวิวแบบนี้กันอีกเรื่อยๆ ขอบคุณครับ